หมกครับทุกคน
เมื่อวานหนูได้เอาตังค์ให้เธอไปแจกแบงค์อะไรไหม ฮะ
ว้าว
โอ้
โอ้
เหมาะโอ้
สุกแล้ว
เดี๋ยวรอติดตามพรุ่งนี้ครับทุกคน ว่าจะได้กันหรือเปล่า ไปครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนเย็นนะครับ พอดีใส่ไว้ตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นนะครับวันนี้ก็เป็นเวลา1 วันแล้วนะครับจะไปดูนะครับว่ามันจะได้หรือเปล่า ดูครับจะได้ไหม ปลา นี่ครับ ตรงนี้อยู่แม่กุ้งเนี่ย ปลา หอยเลย
แค่บอก
หมาน้อยน่ะ
อะไรอ่ะ อืม ร้อน ร้อน
เมื่อวานหนูได้เอาตังค์ให้เธอไปแจกแบงค์อะไรไหม ฮะ ฮะ
ใกล้สุกแล้วใกล้สุกแล้ว โอ้
ไม่สุกก็ กิน
ควันดูควันดูควันดูความเป็นควัน
ว้าว
โอ้
โอ้
เหมาะโอ้
สุกแล้ว หมกปลา
ปลาก็ดี นะ ควัน ยอด
มาครับทุกคน
หอมมาก
ครับ